สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ ถ้าเรามีการจัดโพยอันดับของอาหารที่ ขึ้นชื่อหรือเป็นที่นิยมดีกว่าสำหรับประเทศไทยแน่นอนนะคะกะเพราไก่ไข่ดาว หรือกะเพราหมูไข่ดาว หรือข้าวไข่เจียว คงมาอยู่ในอันดับต้นๆ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะ คนไทยก็นิยมกินเส้นนะคะ แล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวชนิดหนึ่ง ซึ่งคนไทยชอบกิน พี่น้องเคยสังเกตไหมคะว่าก๋วยเตี๋ยวไก่โดยมากเนี่ยที่อร่อยๆนะจะไม่ค่อยอยู่ในห้าง หรือจะมีร้านสวยหรูเท่าไหร่ ส่วนมากมันจะแบบก๋วยเตี๋ยวไก่ซกมก อยู่ตามซอก ตามรถเข็น หรือตามแผงริมฟุตบาทข้างถนน และนั่นคือก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยค่ะ และ option ของก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะเวลาเข้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ในร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยพอเข้าไปนั่งปุ๊บ พ่อค้าหรือแม่ค้าถามเลย เอาอะไร มีรวมมิตรนะก็คือใส่ทั้งน่องเนื้อหรือขาไก่ แล้วก็จะระบุเลยว่าจะสั่งอะไร แต่ที่น่าสนใจรู้ไหมคะว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยถ้าเราสั่งขาไก่หรือปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าอะไรซุปเปอร์ใช่ไหมคะถ้าเราสั่งขาไก่อ่ะขอบอกว่าขาไก่เนี่ยแหละค่ะคือส่วนที่อร่อยที่สุดในบรรดาอวัยวะของไก่เลย เพราะเนื่องจากเวลาเรากินขาไก่นะคะ เราจะหนีบขึ้นมานะมันจะมีกรุบกรุบนะมันจะมีความ หยุยหยุยความเนื้อแน่น มันมีบางอย่างที่กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วเรากินเจอเอ็นเจอนู่นเจอนี่มันจะอร่อยแล้วจะฟินแล้วจะแบบเวอร์มากในความอร่อย แต่ว่าการกินขาไก่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เคยกับเพื่อนนะเวลาเรานั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ปุ๊บมาถึงปุ๊บเจ้าของร้านก็จะเอาถ้วยเล็กๆมาให้นะคนละชาม แล้วก็เรารู้ทันทีว่านี่คือที่ใส่ซากของไก่ที่เรากินแล้ว แล้วเมื่อเรากินเนี่ยเพื่อนเคยสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่1ชามเขาสั่งเนื้อล้วนค่ะ เราสั่ง ขาไก่หรือซุปเปอร์ เมื่อเรากินขาไก่หรือซุปเปอร์โอ้โหมันลำบากมากในการแทะกว่าจะเสร็จกว่าจะจบ เลอะเทอะไปหมดเอากระดูกติดฟันขาไก่ปริ้นกระเด็นไป แต่รู้ว่าอร่อย เราจะกินเสร็จช้ากว่าเพื่อน เมื่อเราเห็นตรงนี้นะคะ เราก็นึกถึงชีวิตของเราเนาะบางทีคริสเตียนเราเนี่ยบางทีก็คล้ายๆกับการกินขาไก่เลยนะคะ ขาไก่เนี่ยเรากินเนี่ยมันเหมือนความทุกข์ยากลำบาก มันทุกข์นะ โห กระดูกติดฟันเสร็จปุ๊บเอาให้เราก็สวยๆนะผู้หญิงกินเสร็จต้องอ้าปากหรือบางทีต้องใช้มือนะแทะแทะไก่มันจะมีนิ้วของมันนะเขาเรียกนิ้วป่ะเรียกเท้านั่นแหละกินกินกินเพื่อนกินเสร็จไปแล้วนั้นบางครั้งชีวิตคริสเตียนเราก็ทุกข์ยากคล้ายๆกับการกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ใส่ขาไก่เหมือนกันนะคะเวลาเราอ่านในพระธรรมยากอบนะคะบทที่1ข้อ2บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีงั้นกระบวนการชีวิตคริสเตียนของเราเราอาจเจอความทุกข์ยากบ้างแต่จุดจบคล้ายๆกับกินก๋วยเตี๋ยวไก่โดยใส่ขาค่ะฟินอร่อยเวอร์เช่นเดียวกันผ่านความทุกข์ยากเพื่อจะมาพบกับความชื่นชมยินดีชีวิตคริสเตียนเราก็เป็นแบบนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรและหนุนใจทุกคนค่ะวันนี้ cereal ใส่ไข่คงจบลงแต่เพียงเท่านี้และเราพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้สวัสดีค่ะ